สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ปังขนาดนี้ใครจะต้านไหว ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนที่ support กันตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ super thank หรือว่าการสนับสนุนช่องในทางใดก็ตามนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ จากปกติ 1 ชั่วโมง 555 เหลือ 333 บาทนะคะ เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปทักเข้ามาจองคิว 333 ได้เลยจ้า โอเค เราจะมาเริ่มจาก <coughs> เช็คลัคนาราศี เลขที่เกี่ยวข้องแล้วก็วันที่เกี่ยวข้องกัน ตรงนี้ไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปฟังพลังงานกัน ใบแรกค่ะ ราศีพฤษภ วันที่2 เลข 2 8 นะคะ ราศีพิจิก 5 Time of Life ไม่เอา 7 8 6 ราศีเมษ 1 วันจันทร์ 2 4 และ 11 ค่ะ เลขที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลขอะไรก็ได้นะคะ เป็นวันอะไรก็ได้หรือเลขที่ชอบก็ได้นะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาเช็คเป็น พลังงาน energy ในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เฟิร์สจะใช้เป็นสำหรับนี้ละกัน ไพ่ Lucid Dream มาดูกันว่า energy ในช่วงนี้เป็นไงกันบ้าง พลังงานในช่วงนี้ของคุณเป็นไงกันบ้างคะใบแรกค่ะ Ace of Swords ใบที่2 Ten of Wands ใบที่3 Wheel of Fortune ใบที่4ค่ะ Eight of Cups ใบที่5 ว้าว Ten of Pentacles โอ้สวยงามมาก แล้วก็ Six of Wands Queen of Cups Three of Wands Eight of Wands โห ปังไม่ไหว แล้วก็ Two of Wands ใต้สำรับเป็นอะไร ปึ้ง Five of Cups มาอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วก็ Five of Cups เป็น Energy เดี๋ยวนะเฟิร์สรู้สึกว่าเทียนดับไปแล้ว เพราะว่าหมดเกลี้ยงนะคะ แต่มีอันหนึ่ง <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย Energy ในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง รู้สึกว่าน่าจะหนักพอสมควร บางคนเป็น The แบก แบกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันเหนื่อย มันมีความเหนื่อย มันมีความบางคนอาจจะงานเยอะก็ได้ งานเยอะ งานแยะ อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าผลตอบรับมันก็ดี มันก็โอเคนะ รวมๆแล้วอะ ผลมันก็ออกมาดี แต่ว่าแบบสิ่งที่แบบทำไปเหมือนแบบไม่คุณไม่เสียเปล่าอะ ความพยายามมาก่อนหน้าเนี้ย มันไม่เสียเปล่าแน่นอน มันจะเกิดผลแน่นอน แล้วผลมันดีแน่นอน Energy ของคุณหลายๆคนนะ ค่อนข้างที่จะมีความแบบอ่อนไหว เป็นคนอ่อนไหว แล้วก็เป็นคนที่แบบสามารถเยียวยาผู้อื่นได้ด้วย เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เป็น empath นั่นเองนะคะ แล้วก็ มี energy ของคนที่แบบสามารถเป็นให้คำปรึกษาคนอื่นได้ เป็นแม่หมอได้เหมือนกัน หรือคนชอบมา ขอคำปรึกษาจากคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยมีความเป็นแบบสามารถแบบดูดวงได้เหมือนกันนะ แบบว่าเปิดไพ่ เป็นสายเยียวยาแล้วกัน เป็นสาย healer เป็นเจ้าแม่ healer เจ้าพ่อ healer ตัวยง หรืออะไรแบบนี้ แล้วก็ ก่อนหน้านี้เหรอ เฟิร์สรู้สึกว่าแบบชีวิตของคุณก็จะมีความแบบเหนื่อยนิดนึง ไม่รู้ว่าใต้สำรับเนี่ย ใต้สำรับมันเป็น5ถ้วยเนาะ 5ถ้วยก็จะเป็นเรื่องของแบบอะไรก็ตามเป็น feeling ที่ มันมีความแบบเสียใจอยู่ มันมีความแบบเหนื่อย หรือว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันยังแบบไปโฟกัสที่อดีตอยู่ในก่อนหน้านี้ละกัน บางคนอาจจะปลดล็อกได้แล้วก็ได้นะคะ มีพลังงานที่แบบว่า ยังไปนึกถึงอดีตอยู่ ยังมีความที่แบบยังยึดติดกับอดีต แต่ว่า <coughs> ตอนเนี้ยหลายๆคนน่ะ เหมือนคุณน่ะ ได้หันมาเจอแล้วว่าสิ่งที่มันเหลืออยู่อ่ะ มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด แล้วมันสามารถไปต่อได้ 2ถ้วยเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันยังมีอยู่ ยังเหลืออยู่ บางคนอาจจะแบบไปโฟกัสสิ่งที่มันล้มไปแล้ว พลาดไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงเวลาที่จะหันกลับมามองสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ แล้วเราทำอะไรได้บ้างนะคะ มี energy ที่แบบเป็นสาย The Bag เป็นสายแบบเหนื่อยอะ แบกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไว้อะ แล้วแต่ว่าไพ่นะ เฟิร์สมองว่าเนี่ย มันมีการแปลเปลี่ยน คุณได้ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างไป ด้วยสติปัญญา แล้ว Wheel of Fortune มันคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้ที่เฟิร์สจะตั้งคลิปชื่อคลิปเนี้ย <laughs> อยากจะบอกว่าตอนแรกจะเอาเป็นชื่อคลิปว่าจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ แต่ว่าก็ไม่ได้เอา เอาเป็นแบบว่า ปังขนาดนี้ใครจะต้านไหวเนาะแล้วก็ปังจริงนะ แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนด้วยเป็น turning point เฟิร์สอาจจะจมูกตันนิดนึงนะคะทุกคนพยายามจะพูดให้แบบมันเป็นคำมากที่สุด Wheel of Fortune นะคะ ก็คือเป็น turning point เป็นเรื่องของความโชคดี โชคชะตา เหมือนแบบโชคชะตาของคุณมาถึงแล้วอะตอนนี้คุณอยู่ข้างบนนะเฟิร์สมองว่าคุณอยู่ด้านบน คุณไม่กลัวสิ่งใดแล้ว คุณพร้อมที่จะผจญภัยไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง คุณมองว่าข้างหน้ามันคือแรงบันดาลใจอะที่จะนำพาให้คุณแบบไปต่อ แล้วเนี่ยมันเป็นการที่แบบเหมือนคุณเดินออกมาจากสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตสิ่งที่มันไม่ใช่อะ เห็นไหม moving on moving on แล้วก็ searching for truth การค้นหาความจริง การแบบว่าเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ เพื่อที่จะไปค้นหาความจริง อะไรที่เป็นคุณ อะไรที่เป็นของคุณ อะไรที่เป็นตัวคุณ ต่างๆนานา และเนี่ย โอ้โฮ รู้ไพ่มันมีการประติดประต่อกันมาก ยังไงรู้เปล่า ก่อนหน้านี้ คือแบบเหมือนคุณได้แบบมีความแบบ เอาจริงๆอะเฟิร์สมองว่าไพ่ใบนี้เป็นการตัดสินใจด้วยสติปัญญาหรือการโฟกัสหรือความสำเร็จนั่นเอง new idea ก็ได้ เป็นไอเดียใหม่ๆ ได้กำเนิดไอเดียใหม่ๆ จากที่แบบจากหน้าก่อนหน้านี้ทำอะไรที่แบบมันเหนื่อยอะมันเหนื่อยแบบลงแรงลงมือลงแรงลงสมองลงความคิดอะไรไปเยอะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนก็คือแบบคุณได้เดินออกจากสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์เพื่อที่จะไปเนี่ยความมั่งคั่งมันเกิด ความมั่นคงมันเกิด ใบนี้เป็นใบที่แบบว่า เป็นความหนักแน่น เป็นความมั่นคงอะ เป็นเรื่องของความสุขก็ได้ ความสุขที่แบบเป็นระยะยาว ความสำเร็จในระยะยาว 10 เหรียญเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมั่นคงมาก เนื่องจากก่อนหน้านี้คุณได้ พบเผชิญ เขาเรียกอะไร เผชิญแล้วพบเจอความยาก ความลำบากมาแล้วอะแล้วคุณไม่ท้อถอย คุณเป็นคนที่ไม่เคยแบบท้อถอยเลยอะ ถึงแม้อาจจะมีท้อบ้างอะ ท้อบ้างเสียใจบ้าง แต่คุณไม่เคยถอย คุณมีแต่ก้าวไปข้างหน้า หรืออาจจะมีการหยุดพักหยุดนิ่งบ้าง มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ การที่แบบเราเหนื่อย เรารู้สึกว่ามันแบบ มันเยอะเหลือเกิน หลายสิ่งหลายอย่างมันประเดประดังเข้ามา แต่ว่าคุณไม่หยุดอะ แต่ไอ้คำว่าหยุดที่เฟิร์สบอกนะ ก็คือเหมือนหมายถึงแบบหยุดพักอะ มันเป็นการพักผ่อน มันเป็นการเยียวยา มันเป็นการแบบ healing แบบจิตใจร่างกายต่างๆ ชีวิตแบบ เฟิร์สเห็นแบบว่า มันมีความแบบ success เกิดขึ้น มี choice เข้ามา มีทางเลือกเข้ามามากมาย ให้กับชีวิตคุณต่อจากนี้ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนมากนะจะปังไปในเรื่องงาน งานหลักๆเลย คุณจะมองเห็นช่องทางต่างๆมากมาย หนึ่งเลยอะ ด้วยความกล้าหาญของคุณอะ คุณไม่หยุด คุณไม่หยุดอะ มันมี อาจจะมีความกลัวเล็กน้อย เวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น Wheel of Fortune มาเพื่อบอกว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการแปรเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าสถานการณ์ต่างๆ หรือสถานการณ์ของชีวิตเรานั่นเองนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่กลัวสิ่งใด คุณพร้อมที่จะแปลเปลี่ยนความกลัวนั้นเป็นความตื่นเต้น เป็นความตื่นเต้น เป็นความสนุก เป็นความท้าทาย คุณพร้อมที่จะเผชิญเนี่ย คุณพร้อมที่จะผจญภัย ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง ข้างหน้าจะมีคลื่นลูกใหญ่แค่ไหน คุณไม่กลัวอีกแล้ว คุณเหมือนเข้าใจหรือเหมือนแบบตกตะกอนกับบางสิ่งบางอย่างได้ด้วย แล้วก็หลังจากเนี้ยมันจะเป็นชีวิตที่คุณเลือกเอง เห็นไหม มันจะมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความกระทันหันอะ มีอะไรที่มันเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอะ แล้วเป็นสิ่งที่คุณเลือกได้อะ มีทางเลือกเข้ามา ให้คุณได้ตัดสินใจ แล้วเฟิร์สมองว่าคุณจะตัดสินใจด้วยสติปัญญาของคุณ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ไหนก็ตาม แล้วหนึ่งในนั้นอะ มันจะเป็นคุณที่ ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาเนาะ มันจะมีความเข้าใจ ความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจร่วมด้วยอะ แต่ว่ามันก็จะมีขอบเขตในแบบของตนเอง ไม่ว่าจะแบบมี สิ่งใดเข้ามานะคะ <chuckles> จะบอกว่าจมูกตันมากทุกคน แล้วต่อไปเนาะ เอาจริงๆอะ เฟิร์สจะบอกว่ามันปังจริงๆ ชีวิตคุณก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันผ่านความยากลำบากมาแล้ว ความเหนื่อยมาแล้ว ความหนักมาแล้ว หนึ่งเลย ถ้าตอนนี้ยังหนักอยู่ ยังแบกอยู่ ให้ปล่อย อะไรที่มันแบบเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราแบกเกินไป มันแบกเกินไปแล้วนะ แม้กระทั่งความรู้สึกเหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นภาระหน้าที่ต่างๆ ภาระหน้าที่ต่างๆ เราก็ยังดำเนินไปเรื่อยๆ แต่สิ่งไหนอะที่มันไม่ไหวจริงๆอะ อาจจะเป็นความรู้สึกเราหรืออะไรก็ตาม ปล่อยได้ปล่อย พอเหมือนเราวางใจเป็น เราปล่อยเป็นอะ เรารู้สึกว่า เอ้ย ลองวางใจดูซิ ลองให้มันเป็นไปซิ เราลองไม่ยื้อ ไม่แบบ เราลองไม่แบบว่าฝืนอะ สถานการณ์หรืออะไรเงี้ย ลองดูซิมันจะเป็นยังไงผลลัพธ์อะ ลองสู้กับมันสักตั้งหนึ่ง เฟิร์สว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีมากๆ ดูจากกราฟอะ ถ้ามองจากไพ่เป็นกราฟได้เลยอะ มันมีความแบบ อย่างเงี้ย มันมีความจากอยู่ข้างล่างอะ มันค่อยๆขยับขึ้น ขึ้น ขึ้น แล้วก็สูงปี๊ดอะ มันแปลว่ายังไง คือความก้าวกระโดดของชีวิตคุณ มันมีแน่นอน ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยสูงแล้ว แล้วมาตกปุ๊บ หรือว่ามากลางไม่ถึงกับตกมาก กราฟชีวิตมันอาจจะเป็นอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นอย่างเงี้ย ตืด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  ขึ้นไปเรื่อยๆ หรืออาจจะมีลงบ้าง อาจจะมีขึ้นบ้าง ลงบ้าง ลงบ้าง ขึ้นบ้าง อย่างงี้ แต่สุดท้ายแล้วอะ ดูสิ 10 เหรียญมา มันคืออะไรที่เป็นผลระยะยาวอะ เหมือนความที่แบบเราเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้มันแบบฟูฟ่องในวันเนี้ยนะคะ อะไรก็ตามที่มันไม่เร่งรีบจนเกินไปอะ มันไปได้เรื่อยๆ แล้วมันหนักแน่นมันมั่นคง แต่อะไรที่เรารู้สึกว่าเรารีบเกินไป เรากดดันตัวเองจนเกินไปอะ เนี่ยใบนี้จึงขึ้นมา เพื่อเตือนบางสิ่งบางอย่างว่าแบบ ถ้ามันหนักเกินอะไรเงี้ย เราต้องให้เวลากับตัวเองนะ อ่อนโยนกับตัวเองบ้าง บางทีเราอาจจะแบกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เราเป็น the แบกของครอบครัว เราเป็น the แบกของแบบคนรอบข้างหรืออะไรมากจนเกินไปอะ เราอาจจะต้องผ่อนหนักผ่อนเบาบ้าง นะคะ หยวนๆกับตัวเองบ้าง บางทีเนี่ย แล้วซึ่งพลังงาน energy ของคุณเป็น Queen of Cups ใช่ไหม ค่อนข้างที่จะเก็บอะไรหลายๆอย่าง ไว้เพียงผู้เดียว ไม่ค่อยได้แบบแสดงความรู้สึกอะไรให้ใครอะ เนื่องจากคุณเข้าใจว่าคนอื่นอะ คุณไม่อยากเอาความทุกข์หรือว่าเอาความอะไรเงี้ยไปใส่คนอื่นอะ แต่ว่าคุณรับฟังได้เป็นอย่างดีนะ คุณรับฟังเก่ง คุณให้คำปรึกษาเก่งมาก แต่ว่า กับตัวคุณเองอะ คุณต้องจัดการตัวเองอะ เก็ตไหม เออ ซึ่งมันแบบหนักพอสมควรอะ แล้วเฟิร์สคิดว่าแบบบางทีอะ จะต้องให้เวลากับตัวเอง แล้วก็อ่อนโยนกับตัวเองให้มากๆ ที่หนึ่งที่สุด นะคะ แล้วก็อีกคำนึงที่เฟิร์สเห็นก็คือ in the flow ตอนนี้คุณอยู่ใน flow นะ คุณอยู่ในความไหลลื่นของชีวิต จริงๆมันไปได้เรื่อยๆ อะไรก็ตามที่มันติดติดขัดขัดในช่วงเนี้ย แสดงว่ามันไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ที่มันรู้สึก เฮ้ยเนี่ยทำแบบนี้แล้วมันเริ่ม flow อะ เราปล่อยไปตามจังหวะของมัน เราปล่อยไปตามสถานการณ์ของมัน แต่เราไม่ไหลนะ เราไม่ไหลไปกับมัน เราไม่แบบ เราเหมือนแบบเรารู้ว่าเวลาว่ามัน เหตุนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้เกิดขึ้น โอเคอะ เราไปตามมัน เราไปตาม โฟลว์ของชีวิต เราไปตามจังหวะของชีวิต มันเป็นอย่างงี้อย่างงี้ อะ เราก็ลองไปไปไป มันจะไหลลื่นไปเรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ที่แบบมันรู้สึกติดขัด มันไม่ใช่ หยุดพักก่อน หยุดก่อน รอ หยุดเพื่อไตร่ตรองบางสิ่งบางอย่างก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ มีเรื่องราวอะไรเข้ามา ค่อยๆตัดสินใจไป ค่อยๆเคลียร์ไปทีละจุดทีละจุด มันจะค่อยๆโฟลว์ไปเรื่อยๆ ตอนแรกเราอาจจะแบบ อาจจะยังแบบงงๆ ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเหมือนแบบ เราเหมือนแบบ เราไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรอะ กำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตมากอะ อย่ามีข้อจำกัดกับตัวเอง อย่ามีข้อจำกัดกับชีวิตมาก เดี๋ยวมันจะโฟลว์ไปเอง นะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเฟิร์สจะมาเปิดเป็นไพ่ Oracle เนาะ อ่ะ เดี๋ยวสุดท้าย เฟิร์สขอแบบขยาย 5 ถ้วยก่อน เพราะว่า 5 ถ้วยเดี๋ยวมันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขอขยายใต้สำรับนิดนึงเนาะว่าแบบ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ 5 ถ้วยนี้ ขอ 3 ใบละกัน ไพ่มีอะไรอยากจะบอก ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับ 5 ถ้วยนี้ค่ะ Nine of Cups ว้าวหนึ่งเหรียญ แล้วก็อะไรเอ่ย Nine of Pentacles อ่ะ โอเค เขาบอกว่ามันถึงเวลาที่จะไปต่อ จริงๆแล้วเนี่ยเห็นปะ New material offer new job or promotion new opportunity โอกาสใหม่ๆกำลังจะมา อย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่เฉย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในพลังงานเนี้ย พลังงานของความแบบเศร้าหรือยังติดกับอดีตอะ มันยังไปไหนไม่ได้อะ ถึงเวลาที่จะขยับเขยื้อนแล้ว ถึงเวลาที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้ว ถึงแม้จะช้า แต่มันดีกว่าที่เราไม่ขยับอะไรเลย อาจจะแบบเป็นช่วงเวลาที่ ถึงช่วงจังหวะที่ดีที่คุณจะเริ่มทำอะไรสักอย่างแล้วอะ สมมุติคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณอยากจะขัดเกลาตัวเอง คุณอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องไหนก็ตาม อยากจะเริ่มอะไรอะ เนี่ยมันสามารถเริ่มได้เลยอะ แต่ขอให้ไปแบบเรื่อยๆช้าแต่มั่นคง แล้วเฟิร์สคิดว่าคุณจะเจอแต่ความโชคดีนะ ดูสิว่า Nine of Cups ขึ้นมา Nine of Cups ก็จะเป็นเรื่องของแบบ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราแบบขับเคลื่อนไปข้างหน้าหรือไปไหนก็ตาม เป็นช่วงที่แบบเหมือนเรารับสิ่งต่างๆเข้ามา หรือเป็นช่วงที่แบบเราจะโชว์ ความคิดสร้างสรรค์แสดงศักยภาพของเรา ซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วจากหน้าไพ่ก่อนหน้านี้ที่ขึ้นมาเนาะ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะ เอาจริงๆอะ เป็นคนที่ไม่ย่อท้ออยู่แล้วนะคะ ส่วนเหรียญเนี่ย ใบเนี้ยเฟิร์สมองว่าเมื่อไหร่ที่พลังงานเราเปลี่ยนอะ โอกาสมันจะมา โอกาสนี้รวมไปถึงโชคลาภด้วยเช่นกันนะคะ เพราะ1เหรียญมัน ใดๆแล้ว <laughs> ความหมายหลักก็คือโชคลาภนั่นเอง โอ้โห คือความปังนั่นเอง ยังไงก็ปังแน่นอนนะคะ 1เหรียญเป็นไพ่ของ opportunity โอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามา งานใหม่หรือการ manifestation ก็ได้ ใครที่ manifest อยู่ พูดเลยว่าปัง แต่จะต้องขยับเขยื้อน take action ทำอะไรสักอย่าง ถ้าไม่ทำอะไรเลย แล้วอยู่นิ่งๆ เราอยู่เฉยๆ รอคอยอ่ะ มันก็อาจจะช้าหน่อย แต่เมื่อไหร่ที่เราแบบมีการขยับ take action ให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราแบบจะไปอ่ะ มันมาแน่นอน มันปังแน่นอนนะคะ โอเค จบ ต่อไปนะคะ เราจะมาเปิดเป็นไพ่ Oracle เพิ่มเติมดูซิว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรคุณเพิ่มเติมบ้าง ก็จะใช้เป็นไพ่สำหรับนี้ Everyday Witch Oracle นะคะ แม่มดน้ำเงินของเรา ขอสัก1ใบก่อน ใบบนเลยแล้วกัน ปึ้ง ว้าว กำลังนึกอยู่พอดีเลยใบนี้ขึ้นมาเฉยเลย Cleansing Body and Spirit เฟิร์สมองว่าเหมือนเป็นการชำระล้างพลังงานเก่าๆ ชำระล้างร่างกายและจิตใจ หนึ่งเลยน้ำช่วยได้ เห็นไหม เฟิร์สไปโฟกัสที่ธาตุเนาะ ธาตุน้ำเป็นเกี่ยวกับน้ำ ตัวคุณเองอะมี อุ๊ย ลืมไปว่าคุณได้ Queen of Cups เนาะ ก็เป็นเกี่ยวกับธาตุน้ำเหมือนกัน อะไรก็ตามที่แบบเป็นน้ำอะ คุณจะมีความเชื่อมโยงกับน้ำ หรือเวลาที่คุณไปทะเล คุณไปแม่น้ำ คุณไปเล่นน้ำ หรืออะไรสักอย่าง หรืออาบน้ำก็ได้ แช่น้ำ อาบน้ำ หรือไปอยู่ใกล้ๆแม่น้ำอะไรเงี้ย พลังงานคุณจะโฟลว์มากๆ พลังงานคุณจะดีมากๆ ถ้ารู้สึกว่ามันอึมครึม มันห่อเหี่ยว พลังงานมันไม่มีไอเดียอะไรเลย มันไม่มีแรงบันดาลใจเลย หนึ่งเลยเริ่มมาจากอาบน้ำก่อน ลุกอาบน้ำ หรือถ้าอาบน้ำแล้วอะ ลองเปลี่ยนเป็นแบบออกไปแบบไปแบบใกล้ๆแม่น้ำ อะไรที่มันมีแม่น้ำอะไรเงี้ย อะไปเดินเล่น ไปเดินเล่น เดินถอดรองเท้า เดินเหยียบบนพื้นหญ้าพื้นดิน คุณจะได้รับ energy ดีๆ มันเหมือนเป็นการชำระล้างพลังงานเก่าๆด้วย เนี่ย แบบ ไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวนะ สักพักหนึ่งอะ อย่างเช่นสัก 30 นาทีก็ได้ อย่างเช่นแบบคุณไปนอนนั่งเล่นตรงสนามหญ้า หรือที่มันใกล้ๆแม่น้ำ อันเนี้ยคุณจะได้รับพลังงาน หรือได้รับไอเดียต่างๆเกิดขึ้น หรือถ้าอยู่ในบ้านไม่มีเวลา หรือไม่มีอะไรออก ไม่มี เขาเรียกไม่มีโอกาสได้ออกไปสักทีเลยอะไรเงี้ย แค่อาบน้ำ แล้วอยู่กับมัน เหมือนแบบเราฟินไปกับการอาบน้ำอะ ฟินไปกับ เขาเรียกอะไร จะบอกว่าอะไรดี เราอาบ เหมือนแบบเราเหมือนจินตนาการไปด้วยว่าแบบน้ำเนี่ยช่วยให้เราแบบเหมือนส่งพลังงานดีๆมาให้เรา อาบด้วยความแบบ ใส่ใจอะ บอกไม่ถูกอะทุกคน เวลาที่น้ำมันชโลมลงตัวเราใช่ไหม เราก็เนี่ยทำหน้าแบบเนี้ยเห็นไหม ทำหน้าเขาเรียกผ่อนคลายไปกับมันอะ เราอาจจะมีไอเดียไหลเข้ามาในช่วงของตอนที่เราอาบน้ำก็ได้ หรือเป็นการเคลียร์พลังงาน เคลียร์ energy เก่าๆที่มันไม่โอเค สภาวะเก่าๆก็ได้นะคะ ช่วยได้เช่นกัน อ่ะ ขออีก 2 ใบ Follow your dream <coughs> ติดตามความฝันของคุณเหรอ ประมาณนี้เนาะ เหมือนแบบว่า เฟิร์สมองว่าใบนี้น่าจะเป็นแบบความฝันของคุณมันสามารถกลายเป็นจริงได้อะ หรือ ลองดูความฝันจริงๆอะ อันนี้มันมีความฝัน2ความฝันนะ ความฝันฝันที่เราอยากจะเป็นอะ อันนั้นอะ เดี๋ยวเฟิร์สบอกความหมายหนึ่งก็คือแบบ อย่าให้ความฝันเรากลายเป็นแค่ความเพ้อฝัน สมมุติเราฝันอยากจะทำนู่นทำนี่ เราตั้งใจไว้ว่า เฮ้ย เราจะทำนี่ทำนู่นทำนู่น เป้าหมายเรา มันจะนี้เป็นในแนวนี้ก่อน เป้าหมายเราเป็นอย่างงี้งี้ เราสามารถทำให้มันเป็นจริงได้ เราสามารถ take action เริ่มต้นทำได้เลย ส่วนอีกความฝันหนึ่ง follow your dream ก็คือลองดูความฝันของคุณดีๆ ความฝันของคุณมักจะบอกบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะได้เคลียร์บางสิ่งบางอย่างทางความฝันก็ได้ เราอาจไม่รู้เนี่ย ในชีวิตจริงเราอาจจะไม่รู้เลยว่า เฮ้ย เราติดอะไรวะ ทำไมชีวิตเราไปต่อไม่ได้สักทีหรืออะไรเงี้ย แต่พอเหมือนแบบในฝันอะ เรารู้สึกแบบเป็นทุกข์กับเรื่องเนี้ย อะ บางทีเรื่องเงิน ฝันเกี่ยวกับเรื่องเงิน แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อันนี้ก็ไปในแนวทางจิตวิญญาณหน่อยนะทุกคน อย่างเช่นแบบทุกคนกำลังเหมือนมีคนคนหนึ่งกำลังพากลับบ้าน มีรถคันหนึ่งหรือมีเครื่องบินหรือมีอะไรก็ได้ แล้วเราอะ แล้วแบบทุกคนเพื่อนกำลังจะไปหมดแล้ว กำลังจะไปเที่ยวหรือกำลังจะไปอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเรามัวแต่ห่วงเงินอะไรเงี้ย อะ <coughs> เรามาตีความฝันกัน ความฝันนี้กำลังจะบอกอะไร บอกอะไรทุกคนรู้ไหมคะ ที่เฟิร์สเห็นเลยก็คือเรื่องของการหวงของ กำลังยึดติดสิ่งของ สมมติเราจะแบบเราเพื่อนขึ้นรถก็หมดแล้วอะ แล้วรถกำลังจะออกแล้ว แต่เราเฮ้ย อยู่ดีเราลืมของ เราจะไปเลยไหม ในฝันเราต้องดูว่าเราไปเลยไหม หรือในฝันเราอะ อยากกลับไปเอาเงิน เราอยากกลับไปเอาของก่อน เราลืมของอะไรเงี้ย อะ อันนี้ก็มาตีความฝันก็คือ เรายังยึดติดสิ่งของ เรายังหวงของของสิ่งนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับบ้านไม่ได้ สมมติใครที่แบบ เขียนโซแพลนมาว่าฉันจะกลับบ้าน ภพชาตินี้ ฉันอยากจะกลับบ้าน ฉันไม่อยากมาเกิดแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะ ถ้าความฝันนี้มาแสดงว่าเรายังติดอยู่ อะ อันนี้ยกตัวอย่าง บางทีอะ เรายังติดเรื่องไหนอยู่อะไรเงี้ย เฟิร์สเคยฝันเรื่องของความโลภ ความโลภ เหมือนมีคนอะเอาเงินมาแจกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วเป็นเงิน สีเทา เงินที่แบบมาแบบมันไม่ได้แบบบาขาวสะอาดอะ แล้วเราแบบอยากได้เงินนั้นอะ แล้วตื่นมาเราแบบเฮ้ย เรายังติดเงินนั้นอยู่นี่หว่า เอ้ย เรายังติดเรื่องนี้อยู่นี่หว่า เรื่องของความโลภ เรายังมีความอยากอยู่เลยอะไรเงี้ย เรายังมีพลังงานที่ขาดแคลนอยู่เลยอะ แล้วเราจะได้เงินมาง่ายๆได้ยังไง นะคะ เหมือนพลังงานเรายังอยู่แบบ อยู่ต่ำกว่าเงินอะ เรายังมีความแบบ ฉันต้องแบบ ฉันอยากได้เงิน แสดงว่าเรายังไม่ได้มีเงินอะไรเงี้ย มันก็เป็นพลังงานของความขาดแคลน เฟิร์สก็ค่อยๆปลดล็อก ปลดล็อกไปเรื่อยๆ นะคะ อ่ะ ต่อไป <coughs> ว้าว เห็นไหม Change and Progress คือการเปลี่ยนแปลงเพื่อความสำเร็จ เหมือนแบบถ้าชีวิตคุณมีความขยับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะเกิดขึ้นอะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตที่เกิดขึ้นอะ เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จแน่นอน มันจะมีความก้าวไปข้างหน้า เปลี่ยนแปลงเพื่อความก้าวหน้า หรืออะไรก็ตาม โห เลิศมาก แล้วมันสอดคล้องกับสิ่งที่แบบเฟิร์สได้อ่านไปก่อนหน้านี้ด้วยทุกคน สวยงามมากๆ ตอนนี้ 23 นาทีเนาะ อ่ะ เรามาปิดท้ายด้วยไพ่ข้อความดีกว่า มาดูกันว่า Angel มีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณกัน ใบแรกค่ะ 22 ลองใหม่อีกครั้ง อันนี้เฟิร์สมองว่า Angel อยากจะบอกว่าอะไรก็ตามที่เหมือนเราเคยผิดพลาดไปแล้วอะ เราลองทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่อาจจะเปลี่ยนแผน อาจจะเปลี่ยนกลยุทธ์ อาจจะเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย เราอาจจะใช้ เราเคยใช้วิธีนี้ใช่ไหม วิธีนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันไม่ได้ผล เราลองเปลี่ยนวิธี แต่ว่าแบบเหมือนแบบลองสิ่งเดิมอะ สมมติมันเป็นสิ่งที่คุณรัก มันเป็นสิ่งที่คุณชอบ มันเป็นงานที่คุณชอบ แล้วคุณเคยทำพลาดไป ทำวิธีนี้ ก็แค่เปลี่ยนวิธีใหม่ แล้วก็ 2299 อย่าตัดสินตัวเองและผู้อื่น อันนี้ตรงตัวเลย ก็คือแบบ 1 เลยอะ คนที่แบบเราไม่ควรตัดสินที่สุดอะ เรา ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราตัดสินตัวเองไหม บางทีเราแบบเราชอบพูดกับตัวเองว่าแบบเราไม่เก่ง เราทำไม่ได้ เราอย่างงู้น เราอย่างนี้ ก็แสดงว่าเนี่ยเรากำลังตัดสินตัวเองอยู่ ทั้งๆที่บางอย่างเรายังไม่ได้ลองทำเลยอะ เรายังไม่ได้ฝึกฝนมันเลย เรายังไม่ได้ใส่ใจหรือว่าแบบใส่ศักยภาพของเราได้เต็มที่อะแล้วเชื่อไหมเฟิร์สมองว่าแบบทุกๆคนนะ ถ้าคุณตั้งใจทำอะไรจริงๆแล้ว หรือว่าคุณพยายามจริงๆแล้ว ทุกคนทำได้หมดทุกอย่าง อยากจะทำอะไรก็ทำได้ เพราะทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกันอะ เรามองกันแค่นี้เลยอะ ถ้าเรามองให้เห็นภาพชัดเจนอะ ทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกัน แล้วมีอะไรที่เราจะทำไม่ได้บ้าง เราอะชอบแบบบางทีตั้งแต่แบบสมัยเขาเรียกอะไร ตั้งแต่เกิดมาใช่ไหม เราอาจจะโดนปลูกฝัง อาจจะเป็นความเชื่อที่มันผิดๆอะ เราเชื่อว่าแบบ เฮ้ย เราไม่เก่งเว้ย เราจะต้องแบบดิ้นรนให้มากๆ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลย เราสามารถแบบทำแบบ เราสามารถทำได้ทุกอย่าง เราสามารถเป็นได้ทุกอย่างที่เราอยากจะเป็น 1771 โชคชะตาไม่ได้ล้อเล่นกับเธอ เธอต่างหากที่ล้อเล่นกับตัวเอง 7777 มันถึงเวลาแล้ว ว้าว 83 ยังไงเธอก็ทำสำเร็จแน่นอน ใช่ เอาจริงๆอะ คำนี้นะ เฟิร์สมองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับจังหวะชีวิต ตอนนี้เราอาจจะแบบชีวิตเราอาจจะเลื่อยเปื่อยก็ได้ ในบางพลังงาน แต่ว่าเฟิร์สพูดเลยว่า ช่วงจังหวะชีวิตมันเป็นจริงๆนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ เมื่อถึงจังหวะชีวิตเราอะ ยังไงก็ปัง แล้ว เฟิร์สคิดว่ามันก็จะถึงเวลาแล้ว 1999 ก็ไม่ได้แย่นะ 38 จงเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะชอบคำนี้มาก 9999 ใช้ชีวิตให้มีความหมายกับตัวเอง 99 สำเร็จแล้ว อุ๊ย 9 มาเยอะมากทุกคน แล้วก็ 111 อย่าคิดมาก อู้ อันนี้สำคัญมาก บางทีอะเราชอบแบบเผลอคิดเยอะอะ ด้วยความที่แบบเป็นคน เป็นเราอยู่แล้วอะ เราอาจจะแบบเป็นคนคิดเยอะตั้งแต่แบบในอดีตหรือว่าทุนเดิมอะไรเงี้ย เก็บทุกอย่างมาคิด เก็บทุกเรื่องมาคิดอะ บางทีอย่าไปคิดเลย อีกอย่างในบางพลังงานชอบคิดแทนคนอื่น อันเนี้ยต้องระวัง เราต้องหมั่นสังเกตความคิดของตัวเองให้ดี หมั่นสังเกตความรู้สึก หมั่นสังเกตอารมณ์ หมั่นสังเกตความคิด เชื่อไหมว่าสิ่งเนี้ย ไอ้การที่เราสังเกตบ่อยๆอะ พอเราเห็นปุ๊บอะ มันจะทำให้เราแบบได้ฝึกจิต ได้ฝึกสมาธิ ได้ฝึกสติด้วยนะ พอเรารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยความคิดเนี้ยมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ของเรานะ มันเป็นแค่ความคิดหนึ่ง มันเป็นธรรมชาติของมันที่มันจะเกิดขึ้นอะ แค่เราเห็นว่าเฮ้ยเรากำลังคิดลบ อันนี้เรากำลังคิดลบนะ เรากำลังคิดแทนคนอื่นนะ จากเมื่อก่อนใช่ไหม เฟิร์สเป็นคนชอบคิดแทนคนอื่น เราคิดเยอะมากๆ แล้วพอเหมือนเราเริ่มรู้ตัว เราเริ่มฝึกตรงนี้ไปเรื่อยๆอะ ไอ้สิ่งเนี้ยมันเริ่มแบบหายไปเองอะ มันก็ไม่ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้หายนะ มันเป็นฟีลที่แบบมันขึ้นมา แต่เราเห็นมันมากขึ้น อ้อ เรารู้แหละ พอเราเห็นว่าแบบ เราคิดเยอะ หรือเราเริ่มคิดแทนคนอื่นแล้ว เราเปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยนโฟกัสยังไง ไปทำอย่างอื่น ไปทำอย่างอื่นแทน หรือแบบเปลี่ยนโฟกัสไปแบบ คิดอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ย มันจะทำให้แบบเราดีขึ้นนะคะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบาย